นะครับชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาซ่อมนะฮะตัวนี้นะมีทีวีมาเครื่องหนึ่งนะฮะ ยี่ห้อ Panasonic นะครับ Panasonic นะครับ ประมาณ20-21 นิ้วนะครับ ดูนะครับมาดูโครงสร้างภายในของมันนะฮะ การเสียของมันนะครับก็คือว่าไฟมันไม่เข้าเครื่อง มันไม่มีไฟเข้าเครื่องนะครับแกะฝาหลังเป่าฝุ่นมาแล้ว มาดูนะฮะตัวนี้นะการที่พบก็คือนะฮะ ฟิวส์ขาด นะครับฟิวส์ขาดเนี่ย นะฮะ ฟิวส์ขาดนะดำเลยนะครับ ไม่รู้ว่านะครับตัวนี้จะเป็นตัวอื่นอีกหรือเปล่านะครับแต่ ถ้าโชคดีก็คือฟิวส์ขาดอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นอาการอื่นอีกก็ได้ อันนี้นะครับอันนี้ฟิวส์นะฮะ นี่นะครับสวิตช์ฟิวส์นะฮะ อันนี้จะเป็นนะครับชา IC นะครับ STRS 6307 นะครับ เบอร์นี้ครูเคยบอกไปแล้วนะครับสามารถที่จะใช้แทนกันได้นะครับ6307 08 09นี่ได้เลยนะครับใช้แทนกันได้เลยนะฮะ ถ้าเป็น21นิ้ว20 21นิ้วก็ใช้607นะครับ ก็ใส่09ก็ได้นะครับ09 08ได้หมด นี่จะเป็นหม้อแปลง switching นะครับ นี่รู้สึกตัวใหญ่มันจะเป็น C นะ C 400นะครับ C 400อันนี้จะเป็นนะครับไดโอดนะครับ ไดโอด แปลงไฟนะครับที่ออกจากหม้อแปลง switching นะครับส่วนหลังนี้นะครับหลังส่วนนี้ก็คือนะฮะ หลังนี้คือจะเป็นกาวเย็นทั้งหมดนะฮะ อันนี้คือกาวร้อนนะครับ ในเท่านี้นะฮะ ที่เป็นกาวร้อน นี่ R field นะครับ เคยเปลี่ยนไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับเครื่องนี้นะฮะเคยเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยน R field ตัวนี้นะฮะที่มันขาดนะครับทำไปนานแล้วล่ะ รู้สึกจะทำคลิปด้วยแหละตัวนี้แหละ เคยทำคลิปอยู่นะครับแต่นี้นะกลับมาอีกการหนึ่งนะครับนะคือไฟไม่เข้าเครื่อง นี่จะเป็นนะฮะ reclosing ของ part part นะครับที่ละ ที่ก่อนเข้าแล้วครับก่อนเข้า ก่อนไฟก่อนเข้านะฮะไดโอด bridge นะครับไดโอด bridge ไดโอด bridge คือส่วนนี้นะครับไดโอด bridge ส่วนนี้นะครับ เป็นไดโอด bridge ส่วนนี้ นี่นะครับเรามาดูต่อนะครับนี่ก็คือนะฮะเดี๋ยวเราจะวัดไฟนะครับสองจุดนี้นะครับไฟ B บวกกับไฟ นะครับเดี๋ยวเราจะมาวัดไฟนะครับ วัดไฟ B บวกนะครับตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับไดโอดนี้นะฮะ นี่จะเป็น C นะครับ460 โวลต์นะครับ ตัวนี้ใช้200 โวลต์นะครับนี่ก็คือเขาเรียกไฟ B บวกนะฮะ นี่จะเป็นบอร์ดรุ่นเก่านะครับตัวนี้รู้สึกจะทนนะฮะตัวนี้ทนมากตัวนี้นะครับหลายสิบปีแล้วนะครับนะเกือบ20 ปีได้นะครับตัวนี้นะ ไฟแบกนะครับ ส่วนมากนะเกือบ20 ปีตกเกือบ20 ปีแล้วตัวนี้นะครับไฟแบกส่วนมากเสียก็ ไฟแบกเสียบ่อยนะใน channel เนี่ย ใน channel Panasonic นะอันเดียวตัวเดียวกัน นะครับ นี่เป็นทานฮอลนะครับทานฮอล ซีเวอร์นะฮะ ซีเวอร์อยู่นี่ ตอนนี้นะครับมาดูดินะฮะ ฟิวนะครับนะ ฟิวกับ เป็นฟิวอย่างเดียวหรือเปล่านะครับเป็นฟิวอย่างเดียวหรือเปล่า วิธีเช็คนะครับนะว่า ในกรณีมี2กรณีคือละขาดธรรมชาติ อีกแบบหนึ่งฮะวงจรช็อตนะขาดธรรมชาติหรือขาด เกิดจากวงจรนะครับเราก็ใช้นะครับใช้มิเตอร์ของเรานี่แหละนะครับวัดคล่อมนะอันดับแรกนะมิเตอร์ของเรานี่แหละ ตั้ง R นะครับคูณ1โอห์มนะคูณ1โอห์มเนี่ย ตั้ง R คูณ1โอห์ม เดี๋ยวนะครับวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับนะเช็คเบื้องต้นว่ามันขาดในวงจรหรือ ขาดเกี่ยวกับพวกไฟในวงจรหรือขาด นะจากไฟการไฟฟ้านะครับนะเราก็คือ นะช่างส่วนมากนะเขาก็จะอะไรฮะ เช็คนะคอมนะคอมนี่แหละวัดตั้ง R คูณ1นะครับ R คูณ1นะคือ R คูณ1แล้วก็ละคลายประจุให้ตัวเก็บประจุก่อนแล้วก็วัด คอมแล้วนะใช้มิเตอร์วัดเลยคอมตัวเก็บประจุเลย สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับถ้าเข็มขึ้น2ครั้งเนี่ยค้าง2ครั้งเนี่ยค้างนะครับ สันนิษฐานว่านะอาจจะเป็นวงจรเพราะว่า คือมันจะโหลดนะครับคือ มันจะโหลด โหลดก็คือแล้วไม่มีค่าคำทานเลย กับตัว C นะครับ นะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้นะครับมิเตอร์นะครับตั้ง R คูณ1นะครับ ต้องไม่มีไฟอยู่นะครับตอนนี้นะฮะนะห้ามมีไฟคือถ้าปกติไฟเข้าในห้ามไปวัดนะครับนะถ้าจะวัดต้องคลายประจุออกก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะดูว่าเสียจริงหรือเสียธรรมชาตินะครับเนี่ยสามารถเช็คได้นะครับนะแต่ก็คือ ไม่ 100% นะครับนะไม่ 100% นะ ส่วนมากก็สัก 70% นะครับวิธีเช็คแบบนี้นะครับก็คือ เราจะดูว่ามันโหลดไหมนะครับคือถ้าไดโอดมันช็อตหรือ IC นะครับ IC switching มันช็อตมันก็จะตกคอมที่นี่แหละครับตกคอมที่ C เนี่ยก็จะโหลดออกมาเลยนะครับ เรามาดูนะครับเห็นไหมเขียนไหม วัดเลยนะครับปึ๊บเชิญปล่อยมันนะครับ สลับอีกด้านหนึ่ง ต้องไม่ขึ้นถ้าขึ้นแล้วฮะช็อตนะครับ เนี่ยต้องไม่ขึ้นนะครับอย่างนี้นะฮะเช็คง่ายๆอย่างนี้เลย นี่นะฮะ นี่นะครับคอม C นะครับC 400ก็คือนะฮะ จะรู้เลยว่าตัวนี้นะฮะโหลดหรือเปล่านะครับช็อตหรือเปล่าไดโอดปิดช็อตหรือเปล่าหรือ IC switching นะครับ ช็อตหรือเปล่านี้สามารถเช็คได้นะครับตัวนี้นะฮะ ถ้าเช็คแล้วฮะถ้าวัด2ครั้งเนี่ยขึ้น2ครั้งเลยนะฮะเธอไม่ต้องใส่ฟิวส์ไปแล้วใส่ไปเดี๋ยวก็ขาด นี่เป็นเทคนิคนะครับ ใส่ไปเดี๋ยวก็ขาดเพราะว่าแล้วมันโหลด มันโหลดตกคอม TC หมดเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวลองมาเปลี่ยนฟิวส์ดูนะครับ นะครับตอนนี้นะครับได้เปลี่ยนฟิวส์ไปแล้วนะครับนะฟิวส์ตัวเก่ามาประมาณ 3.15 แอมป์นะครับอันนี้คือฟิวส์ของทีวีนะส่วนมากนะครับนะอย่างต่ำเนี่ยคือนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจอนะ14 นิ้ว 21 นิ้วนะครับ ประมาณนะฮะนะอย่างต่ำประมาณ 3 แอมป์นะครับนะ3 แอมป์4 แอมป์5 แอมป์ได้หมดนะครับนะ อย่างนี้กูใส่ไป 3 แอมป์นะครับตอนนี้นะฮะเปลี่ยนฟิวส์ไปแล้วนะครับยังไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้เห็นเลยนะครับนะว่ามันช็อตอีกไหมนะแต่ช็อตอีกก็ต้องไปเช็คจุดอื่นอีกนะเช็คจุดอื่นอีกก็คือละเช็คพวกไดโอด นะครับไดโอดนะฮะ เช็คนี้ก็กูยังไม่ได้เช็คไดโอดเลยเหมือนกันนะครับนะนี่ใส่ลองให้ดูก่อนนะครับนะพวกไดโอด ไดโอดนะฮะ คือถ้ามันช็อตไม่เป็นไรฮะช็อตก็จะเห็นแล้วมันช็อตเดี๋ยวก็จะค่อยๆทีละจุดละจุดนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะเสียบปลั๊กไปแล้วนะครับนะฮะกดให้ดูเลยนะครับนะช็อตก็เห็นเลยนะฮะ ทำไมช็อตก็จะวัดไฟต่อไปนะครับนะเดี๋ยวจะได้เป็น เวลานะเช็คเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เดี๋ยวกูกดสวิตช์เลยนะครับ นี้ก็คือละ ฟึบมาแล้วนะครับได้ยินเสียงฟึบแล้วนะฮะ นี่ก็คือแล้วไฟติดแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ก็มาแล้วนะสัญญาณ มาแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าจอ นะฮะ <coughs> เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์นะครับว่ามันทำไมถึงขาดนะครับ จะมาดูหน้าจอนะ หน้าจอนะครับมีแล้วฮะ มี ภาพมาแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ มีภาพหน้าจอมาแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับ ค่อยๆเรามาดู ไอ้จอนี้นะครับนะที่ครูว่านะครับนะแต่ก่อนก็คือ เปลี่ยน R field ไปแล้วนะครับนะเปลี่ยน R field ของเดิมประมาณ10 วัตต์นะ10 วัตต์หรือเท่าไหร่แหละ10 วัตต์ประมาณ10 วัตต์นะ ก็คือส่วนมากครูว่ามันอาจจะแล้วเครื่องมันใช้มานานแล้วนะครับก็คือแล้วอุปกรณ์บางตัวมันเริ่มเสื่อมมันคือละในการมันเริ่มเสื่อมพวก C พวกอะไรมันเริ่มเสื่อมปุ๊บมันอาจจะดึงกระแส หรือไฟแบตมันเริ่มแล้วขดลวดไฟแบตเนี่ย มันเริ่มที่จะ คล้ายๆว่าใช้งานมานานมันเริ่มแล้วขดลวดเริ่มเสื่อมแล้วนะครับก็คือทำให้ วงจรที่ทำงานหนักนะก็คือโหลดนะทำงานหนัก มันอาจจะกินไฟมากกว่าเดิมนะแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยนะสมัยก่อนเอามาแรกๆนะกินไฟไม่เท่าไหร่แต่ช่วงหลังมาเนี่ยนะครับมันใช้งานมานานนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโยกพวกจอเนี่ยนะครับมันดึงไฟดึงกระแสนะครับ มันอาจจะทำให้นะครับนะ การทำงานของจอนั้นผิดพลาดไปนะแต่ก่อนคือเคยกินกระแสสมมตินะฮะเคยกินกระแสนะ3 แอมป์อย่างเงี้ยสมมตินะครับนะใช้มานานๆ10 ปี 20 ปีนะมันก็อาจจะกินกระแสเพิ่มมาละ 3.5 แอมป์อะไรอย่างงี้นะครับอาจจะเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้นะครับนี่ก็คือเสียมา ในครั้งที่2แล้วมั้งตัวเนี้ยนะครับนะคือเปลี่ยนตัวนี้ไปได้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ สมมติเปลี่ยนที่วิไลหรืออะไรนี่แหละ ลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับตัวนี้คือจะมีนะครับนะ นี่ฟิว นะนี่ฟิวนะครับนะฟิว ตอนนี้ เราก็มาดูนะครับเรามาวัดไฟนะครับแต่ละจุดนะ ครับอันนี้ใช้เข็มก็แล้วกันนะฮะเข็มนะฮะอันนี้เทียบกาวนะครับนะไฟลบนะเทียบกาวเลยนะฮะนะตรงนี้กาวเย็นอยู่แล้วนะฮะ นี่ตั้งนะฮะ ไว้ที่บนนี้ก่อน นะเรามาวัดไฟแต่ละจุดนะครับ ได้ประมาณแล้วครับ100 กว่าโวลต์นะครับ130 100 กว่าโวลต์นะฮะอันนี้ไฟ B บวกนะครับนะ130นะนี่ ไฟ12ป่ะ 18 โวลต์นะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ นี่ก็คือวัดไฟให้ดูแต่ละจุดละจุดนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราคงต้องไม่ต้องไปปรับอะไรมากแล้วล่ะ นะครับไม่ต้องไปปรับอะไรมากเพราะว่านะครับเครื่องมันก็ใช้งานมานานแล้วนะครับนะใช้งานมานานแล้ว อาจจะเสื่อมตามสภาพนะครับนะฮะ เราก็มาดูนะครับ นี่ก็จะเป็นฟิวส์นะครับมีฟิวส์ตัวนึงนี้จะออกแบบมามีฟิวส์ B บวกนะครับ นี่ ไฟแบกนี่นะครับ ไฟแบก นะครับก็วันนี้ก็นะครับ ได้ซ่อมเครื่องแล้วนะครับตอนนี้ก็คือนะฮะสรุปแล้วก็คือ ฟิวส์ที่ขาดนะครับนะฟิวส์ที่เนี่ยไหม้ช็อตนี่เนี่ย ขาดตัวนี้นะครับนะ ขาดจากสาเหตุก็คือมาจากนะไฟจากการไฟฟ้านะครับไม่ใช่ที่เครื่องนะครับนะเครื่องก็บอกแล้ววิธีเช็คว่าถ้าฟิวส์ขาดนะนักศึกษานะเธออย่าไปเปลี่ยนนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนฟิวส์ นะครับส่วนมากที่ครูบอกนะครับนานจะเจอทีหนึ่ง อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะครับให้วัดอย่างที่ครูบอกมา ให้วัดนะครับให้วัดดูก่อนนะครับนะวิธีเทคนิคการวัดว่าเช็คยังไงว่าฟิวส์มันขาดจากการไฟฟ้าหรือ ขาดที่นะ วงจรนะครับนะวงจรที่ทำให้ฟิวส์นี่ขาดได้มี2สาเหตุหลักๆก็คือ1ก็คือแล้วไดโอดบิดนะช็อต2นะ power switching มี3แบบคือแบบใช้ทรานซิสเตอร์ นะ IC MOSFET นะอย่างที่บอกนะครับนะ ช็อตถ้าช็อตนี่กันละวัดนะเวลาวัดนะครับเช็คฟิวส์ ว่าเสียจากการไฟฟ้าหรือเสียที่เครื่อง ให้ตั้ง R คูณ1โอห์มนะครับนะจากมัลติมิเตอร์นะครับ ตั้ง R คูณ1โอห์มนะครับนะ ต้องให้นะครับ ไฟตัวนี้นะครับมันหมดก่อนนะครับคลายประจุให้หมดก่อนนะการคลายประจุกูก็บอกไปแล้วให้วัดคล่อมนะครับนะวัดสลับไปนะครับ2ครั้งเข็มจะขึ้นครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งจะไม่ขึ้นนะถ้าขึ้น2ครั้งนะครับเธอไม่ต้องไปใส่ฟิวส์ ใส่ไปก็ขาดนะครับไม่เชื่อลองดูก็ได้ นะ ต้องเช็คให้ได้ก่อนนะครับคือต้องแล้วต้องเช็คจุดอื่นก่อนนะครับถ้าไม่เช็คจุดอื่นละใส่ไปฟิวส์ก็ขาดฟิวส์ก็ขาด สองสาเหตุหลักๆนะครับตอนนี้เราปิดเปิดดูเนาะนะครับ ฟิบนะครับได้ยินเสียงนะฮะ ปิดเปิดปิดเปิดนะครับ นะ และช่วงที่ปิดนะครับลืมบอกช่วงที่ปิดเปิดนะไอ้ช่วงที่ปิดเปิดเลยไอ้ช่วงที่เปิดเลยแหละมันจะกินละแสมากนะครับตอนที่มันทำงานฟิบนะครับ นะ เนี่ยฟิบ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองสัญญาณภาพดูนะ เอาละครับนักศึกษานะครับตอนนี้เราได้ลองได้รับสัญญาณภาพนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่เสียงนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือมันแสงมันเวลาทำงานมันอยู่ข้างนอกนะครับแสงมันสู้แสงไม่ได้นะครับแสงมันจ้า ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแต่รูปมีภาพมานั่นเนี่ย นะครับภาพมา อันนี้นะครับ ก็คือมันแสงมันข้างนอกมันเยอะกว่า ก็ดูถ่ายวิดีโอเขาจะไม่เห็นนะครับ แล้วกดนี่ให้ดูนะครับ นี่นะฮะ สรุปแล้วนะครับตัวนี้นะฮะฟิวขาด ฟิวขาดอย่างเดียวนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เช็คก็คือนะฮะเช็คฟิวขาดก็ ฟิวขาดมี2สาเหตุคือ1ขาดจาก ไฟของการไฟฟ้าอันที่2นะครับขาดจากวงจรภายในนะครับนะวงจรภายในช็อตนะฮะวิธีถ้าวงจรภายในช็อตนะครับวิธีเช็คอย่างที่เขาบอกนะครับนะมี2สาเหตุนะช็อตเนี่ยคือละ ไฟไปไงก็ขาดแต่ขาดก็คือ1ให้เช็คไดโอด bridge 4ตัวอันที่2คือ power switching นะครับ เช็คยังไงก็แล้วเอามิเตอร์ตั้ง R คูณ1โอห์มนี่แหละนะต้องดูก่อนนะครับคลายไปให้หมดก่อนนะครับอย่าให้มีไฟค้างนะครับนะแล้วก็วัดคอม C เลย เข็มจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งหนึ่งถ้าขึ้น2ครั้งนะครับ เสียแน่นอนตัวใดตัวหนึ่งอาจจะเป็นไดโอด bridge หรืออาจจะเป็น power switching นะครับที่มีอยู่3ตัวนะครับที่เขาบอกมีใช้ทรานซิสเตอร์ IC MOSFET นะครับ ต้องทำการเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนแล้วก็ต้องวัดอีกนะครับเปลี่ยนต้องวัดอีกนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่า จะเห็นเลยว่า <coughs> มันช็อตหรือไม่ช็อตนะครับอย่างที่ครูบอกนะครับ นะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ